สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะไปดูเฉลยข้อสอบคณิตโควตา มขกันอีกหนึ่งข้อนะครับโดยข้อที่เลือกมาในคลิปนี้เป็นข้อสอบอัตนัยนะครับข้อที่สิบโดยโจทย์กำหนดคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่งดังตารางนะครับก็จะเห็นว่ามันแบ่งเป็นอันตรภาคชั้นต่างๆแล้วก็มีจำนวนคนแต่ละชั้นมาให้นะครับเขาบอกว่าถ้านักเรียนกลุ่มนี้มีทั้งหมดหกสิบคนแล้วเดไซน์ที่เจ็ดมีค่าเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเราดูโจทย์ดีๆก็จะเห็นว่าไอ้ส่วนจุดๆๆเนี้ยเราสามารถหาได้นะครับโดยสังเกตตัวเลขดูนะครับแปดสิบ หกสิบ สี่สิบ ยี่สิบเราก็จะทราบทันทีว่าไอ้ส่วนเนี้ยชั้นข้างล่างสุดมันก็ต้องเป็นศูนย์ถึงสิบเก้านั่นเองนะครับรวมถึงจำนวนคนตรงนี้ก็จะหาได้ด้วยนะครับโดยการเราจะลองรวมสี่ชั้นข้างบนดูนะครับนะก็สิบเอ็ดกับสิบสี่เป็น ยี่สิบห้านะครับ สิบห้ากับสิบห้าเป็นสามสิบนะครับรวมกันได้ห้าสิบห้าพอดีนะครับสี่ชั้นนี้รวมกันเป็นห้าสิบห้านะครับแต่ทั้งหมดมีหกสิบคนนะครับแล้วก็ห้าสิบห้าไปลบออกแสดงว่าชั้นสุดท้ายเนี่ยไอ้ชั้นข้างล่างสุดก็จะมีแค่ ห้าคนนะครับ โอเคนะแสดงว่าตารางเราเคลียร์นะครับทีนี้เวลาที่เราจะหาพวก quartile decile percentile นะครับสิ่งที่เราต้องหาเราไว้ก่อนคือหาความถี่สะสมครับซึ่งเราต้องเติมตารางมาอีกคอลัมน์หนึ่งนะ ความถี่สะสมคืออะไรนะครับมันก็คือการ รวมจำนวนข้อมูลในชั้นที่ผ่านมามาถึงชั้นปัจจุบันนั่นเองนะครับอย่างเช่น สะสมชั้นนี้นะก็มีเพียงแค่ห้าคนเพราะว่ามีชั้นเดียวนะครับสะสมชั้นนี้นะครับเมื่อกี้มีห้าเรารวมสิบห้าเข้าไปก็จะเป็น ยี่สิบคนนะครับ สะสมชั้นนี้นะครับเมื่อกี้มียี่สิบใช่ไหมครับรวมสิบห้าเข้าไปก็จะเป็น สามสิบห้าคนนะครับสะสมชั้นนี้นะครับรวมสิบสี่เข้าไปอีกก็จะเป็น สี่สิบเก้าคนนะครับและสะสมชั้นสุดท้ายนะครับก็บวกสิบเอ็ดเข้าไปก็จะเป็นหกสิบคนพอดีนะครับก็สังเกตว่าความถี่สะสมชั้นสุดท้ายก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดพอดีนะครับอันนี้เราหารอไว้แล้วทีนี้ข้อนี้ถามอะไรนะครับข้อนี้ถามเดไซน์ที่เจ็ดนะครับ ครูมี concept ง่ายๆให้สามขั้นตอนนะครับเวลาที่เราจะหาพวกตำแหน่งนะครับขั้นตอนแรกคือ หาตำแหน่งครับ หาตำแหน่งก่อน ว่ามันอยู่ชั้นไหนนะครับอันที่สองคือเราเลือกชั้น ใช้คำย่อว่าเลือกชั้นนะครับ ขั้นตอนที่สามคือแทนค่า นะครับอ่ะยังไงบ้างลองมาดูนะครับหาตำแหน่งนะครับจากอะไรครับ อ่ะก็จากสูตร R N ส่วน ส่วนอะไรครับข้อนี้ มันจะมีส่วนสี่ส่วนสิบส่วนร้อยนะครับถ้าเป็นควอไทล์ส่วนสี่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยข้อนี้เป็นเดไซน์ต้องส่วน สิบนะครับอ่ะโอเคก็แทนค่าเป็น อ่า R คือเจ็ดนะครับเจ็ดคูณกับ n คือหกสิบ ส่วนด้วย สิบนะครับก็ลดทอนออกมา เป็นสี่สิบสองนั่นคือคำตอบของเรามันคือตัวที่สี่สิบสองนั่นเองนะครับโอเคหาตำแหน่งเรียบร้อยแล้วต่อไปเลือกชั้นครับเราลองมาดูว่าตัวที่สิบสองมันควรอยู่ในชั้นไหนนะครับอ่ะถ้าเราลองดูนะ ชั้นแรกได้แค่ห้าคนยังไม่ถึงสี่สิบสองก็ยังไม่ใช่นะครับอ่ะถ้านับสองชั้นล่ะได้กี่คนนะครับได้ยี่สิบก็ยังไม่ใช่อีกถ้านับสามชั้นล่ะได้กี่คนสามสิบห้ายังไม่ใช่อีกก็แสดงว่าตัวที่สิบสองควรอยู่ในชั้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้านั่นเองนะครับอันนี้คือเลือกชั้นนะได้แล้วนะครับอยู่ในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้านะครับต่อไปสุดท้ายคือการแทนค่านะครับแทนค่านี้เราจะแทนค่าจากสูตร เดไซที่ r เท่ากับ L บวก I ส่วน F นะครับ คูณกับวงเล็บ ตำแหน่งลบกับซิกมา เอฟ แอล นะครับ
ทีนี้จากอันตรภาคชั้นที่เราได้นะครับ ก็คือในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะฮะเราก็จะพบว่า L หรือขอบล่างนะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ ในขณะที่ I หรือความกว้างนะครับ ก็หาจาก เจ็ดสิบเก้า ลบด้วย หกสิบ แล้วบวกด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะออกมาเป็น ยี่สิบ นะครับ ต่อไปคือ F เล็กนะครับ F เล็กคือความถี่ของอันตรภาคชั้นนี้นะก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปคือ อาร์ เอ็น ส่วนสิบ นะครับ ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราหาตอนแรกนะครับ ซึ่งเราได้ตำแหน่งที่ สี่สิบสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ซิกมา เอฟ แอล นะครับ ซิกมา เอฟ แอล นี่คือความถี่สะสมชั้นก่อนหน้านะครับ ก็คือเลข สามสิบห้า นะครับ อ่ะโอเค เราก็ได้ค่าตัวแปรต่างๆครบแล้วนะครับ ต่อไปก็เราก็จะแทนค่าเพื่อหาคำตอบนะครับ อ่ะแทนแทนเลย อ่ะเริ่มจาก L ก่อนนะฮะ ห้าสิบเก้าจุด ห้า บวกด้วย อ่ะยี่สิบ ส่วนด้วย สิบสี่ นะครับ คูณในวงเล็บ อ่าสี่สิบสอง ลบด้วย สามสิบห้า นะครับ อ่ะก็คำนวณไปธรรมดานะครับ อ่าก็มีข้อสังเกตว่า ยี่สิบ กับ สิบสี่ ถ้าเราเอาสองหารตลอดมันก็จะเหลือเศษ สิบส่วนเจ็ด นะครับ มันจะทำให้การคำนวณมันง่ายขึ้นนะครับ ในวงเล็บก็เหลือ เจ็ด นะครับ ก็จะเห็นว่า เจ็ด กับ เจ็ด มันก็จะลดทอนกันได้พอดีนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายก็จะเหลือ ห้าสิบเก้าจุดห้า บวกด้วย สิบ นะครับ ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ เดไซน์ที่ เจ็ด มีค่าเท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า ครับ